พี่น้องเอ้ย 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 พรุ่งนี้เรามีภารกิจใหญ่ร่วมกันนะครับพี่น้องครับ ก็อยากจะเรียนไปยังพี่น้องทางบ้านนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑล นะครับที่พร้อมการเดินทางสะดวกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ยังเป็นวันทำงาน ทางคปท.ทางกองทัพธรรมและสปปส.รวมถึงรวมพลังแผ่นดิน มีนัดหมายพี่น้องที่สำนักงานปปช.ที่สนามบินน้ำครับ เป็นภารกิจต่อเนื่องและเป็นภารกิจที่สำคัญครับพี่น้อง ในการรื้อล้างระบอบทักษิณให้มันจมดินครับพี่น้อง กรณีคดีชั้น 14 พี่น้องครับ วันนี้ถึงแม้นว่าคุณทักษิณจะเข้าไปติดคุกแล้ว นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับคดีนี้มีตัวการร่วมอยู่หลายฝ่ายครับ คนเหล่านั้นยังลอยนวลอยู่ ใช่ไหมครับพี่น้องครับคุณทักษิณ นะครับที่สามารถไป นะครับ แอบอ้างว่าไปพักรักษาตัวชั้น 14 นั้น พวกเขาคุณทักษิณเนี่ยจะไม่สามารถไปที่นั่นได้เลย ถ้าไม่มีขบวนการสมคบคิด โดยข้าราชการหลายหน่วยงาน ซึ่งนะครับไม่ทำตามหน้าที่ของตัวเองมีความผิดนะครับชัดเจนครับพี่น้องครับ เพราะวันนี้ศาลมีคำสั่งเมื่อวานนี้ บอกว่าคุณทักษิณนะครับ ไปพักรักษาตัวอยู่ที่นั่นเป็นการกระทำที่ผิดนะครับและไม่สามารถจะนับวันเป็นวันที่ถูกจองจำได้ นั่นหมายความว่า คุณทักษิณยังไม่ได้เดินเข้าคุกหรือติดคุกตามกระบวนการที่ถูกต้องแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้นกระบวนการที่มีการเอาคุณทักษิณออกจากเรือนจำนะครับ ไป รักษาตัวที่ชั้น 14 นั้น นะครับ มีข้าราชการหลายหน่วยงานซึ่งเรื่องราวต่างๆนี้อยู่ในปปช.แล้ว น้องๆคปท.รวมถึงพี่น้องที่นี่ได้ไปยื่นนะครับแจ้งนะครับร้องทุกข์ให้ปปช.ดำเนินการ กับข้าราชการนะครับหลายส่วน นะครับโดยเฉพาะข้าราชการกรมราชทัณฑ์ แพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ คนเหล่านี้คือตัวการร่วม ที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบในคดีอาญา ที่เขากระทำ ผิดกฎหมายนะครับโดยการนำนักโทษออกจากเรือนจำ นะครับ ไปไว้ที่ชั้น 14 พี่น้องครับ ในกระบวนการเหล่านี้พี่น้องครับมีสิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณจะต้อง นะครับ โดนด้วยนอกจากที่ศาลสั่งว่าไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวก็เลยมีคำสั่งให้ไปติดคุกใหม่ นะครับ คดีที่จะต้องเพิ่มเติมต่อกรณีคุณทักษิณก็คือว่า คุณทักษิณเป็นตัวการร่วมสมคบกับข้าราชการนะครับที่ผมเอ่ยมาทั้งหมด นั่นหมายความว่าพี่น้องครับ การติดคุกของคุณทักษิณนั้นจะต้องมีรอบสองแน่นอนครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าเขาจะออกมานะครับ ภายในระยะไม่กี่เดือนนี้หากมีการพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไป นะครับทักษิณก็อาจจะมาลอยนวลอีกครั้งหนึ่งแต่คดีที่เราจะต้องตามต่อและก็ลากคอคุณทักษิณเข้าคุกอีกรอบหนึ่งก็คือ คดีที่คุณทักษิณได้กระทำการสมคบคิดกับข้าราชการกรมราชทัณฑ์ คณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและคณะแพทย์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ตรงนี้เป็นปมเงื่อนเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องปฏิบัติการและทำให้กระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมไม่อยากให้พี่น้องละเลยเมินเฉยต่อการนัดหมาย เราจะเจอกันที่นี่เวลา 9 โมงแล้วเคลื่อนขบวนไปพร้อมกัน ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องบางส่วนไม่สะดวกจะมาที่นี่ขอให้พ่อแม่พี่น้องมุ่งหน้าไปที่ปปช. จุดนัดหมายของเราจะเริ่มต้นที่นั่นเวลา 10 นาฬิกาครับพี่น้อง พี่น้องที่นี่พร้อมจะไปด้วยกับพวกเราไหมครับ พรุ่งนี้เราจะไปยื่นเพิ่มเติม จากที่ปปช.รับสำนวน ที่จะต้องไต่สวนและลงโทษนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจนะครับ และข้าราชการของกรมราชทัณฑ์รวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์พรุ่งนี้เราจะไปยื่นประเด็นใหม่คือยื่นให้ปปช.สอบสวนคุณทักษิณในฐานะที่เป็นเอกชนนะครับวันนี้เขาไม่ได้มีตำแหน่งในทางการเมืองในฐานะที่เป็นเอกชนสมคบคิดกับข้าราชการนะครับในการที่ นำตัวเขาออกไปรักษาโดยที่ไม่ต้องติดคุกถือว่าคุณทักษิณเป็นตัวการร่วมและก็มีความผิดชัดเจนครับ นอกจากนั้นยังมีอีก กรณีหนึ่ง ที่เราจะต้องล้างเช็ดต่อก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในช่วงที่คุณทักษิณติดคุกถูกจองจำที่ถูกดำเนินคดีก็คือนายทวีสอดส่องครับพี่น้อง ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขั้นตอนในการที่จะอนุมัติให้คุณทักษิณ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับถ้าเป็นกระบวนการโดยชอบนะครับอำนาจจะอยู่ที่คุณ ทวีสอดส่องในเมื่อ คุณทักษิณไปรักษาตัวแล้วยังมีภาวะที่ยังต้องรักษาตัวคนที่อนุมัติในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 6 ก็คือคุณทวีสอดส่อง แต่เมื่อศาลสั่งแล้วเมื่อวานนี้ บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยอะไรเลย เพราะฉะนั้นการไปรักษาตัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ 60 นั้น 6 เดือนนั้น ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่ชอบเพราะฉะนั้นนายทวีสอดส่องที่เซ็นอนุมัติให้คุณทักษิณตั้งแต่เดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 6 อยู่ที่โรงพยาบาลได้คุณทวีจึงมีความผิดร่วมด้วยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพรุ่งนี้เราไปช่วยกันไล่ล่าไอ้คนที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมเสื่อมเสีย พี่น้องครับเป็นภาระของเราครับที่จะต้องให้บทเรียนนะครับบรรดานักการเมืองบรรดาข้าราชการนะครับ ต้องทำหน้าที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมและรักษากฎหมาย กรณีชั้น 14 เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนจากคำสั่งของศาล ว่ากระบวนการนำคุณทักษิณไปรักษาตัว ที่ชั้น 14 โดยอ้างว่าคุณทักษิณป่วยนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ชอบโดยข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ต้องเข้าคุกใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมอยากจะวิงวอนครับ ขอแรงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในเมื่อ กระบวนการนับหนึ่งทำให้คุณทักษิณเข้าคุกได้แล้ว แต่กระบวนการที่อุ้มสมอุ้มชูคุณทักษิณให้กระทำความผิดนั้นและพวกเขาได้กระทำความผิดร่วมนั้น ยังไม่ได้ถูกดำเนินการด้วยกระบวนการยุติธรรม จึงเป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องไปเร่งและก็ต้องไปนะครับรณรงค์ว่าพวกคุณถึงเวลาแล้วที่จะต้องดำเนินการเอาคนเหล่านั้นเข้าคุกครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับพ่อแม่พี่น้อง อีกเรื่องหนึ่ง นะครับวันนี้สดๆร้อนๆ เพิ่งได้ฟังคำสัมภาษณ์ของนายภูมิธรรม หรือพี่อ้วนพี่ชายที่ผมเคยเคารพ บอกว่าวันนี้เห็นคุณทักษิณใส่ชุดนักโทษรู้สึกสงสารเหลือเกิน พี่น้องครับ วันนี้นะครับ คุณมาพูดได้อย่างไร นะครับว่าคุณทักษิณเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยรู้สึกสงสาร และก็มีการย้อนไปบอกว่า คุณทักษิณทำผิดอะไร เอ้ยพี่อ้วนเองไม่ดูพระราชโองการขออภัยลดโทษเหรอ คุณทักษิณสารภาพกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเองว่าได้กระทำความผิดแล้ว สำนึกแล้วจากคดี 3-4 คดีในช่วงที่คุณทักษิณบริหารงานในช่วงปี 4849 คำสารภาพของคุณทักษิณนะครับจากเนื้อหาในพระราช ในคำร้องขอพระราชอภัยลดโทษนั้นเป็นที่ประจักษ์ เพราะฉะนั้น คุณอ้วน พี่อ้วน อ้ายอ้วน <laughs> คุณเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่ออะไร ถ้าคุณจะพูดเรื่องนี้คุณต้องพูดเมื่อ การติดคุกรอบแรก ที่คุณทักษิณเดินเข้าโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมครับ วันนั้นทำไมคุณไม่พูด วันนี้ไม่ใช่ติดคุกด้วยคดีใหม่ เป็นการติดคุกด้วยคำพิพากษาคดีเดิม เพียงแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่มีการบังคับโทษโดยชอบตามกฎหมาย วันนี้ คุณมาพูด หวังอะไร หวังที่จะปลุกและสร้างกระแส มวลชนขึ้นมาใหม่อีกรอบใช่ไหม ปรากฏการณ์ที่หน้าศาลเมื่อวานนี้ เราเริ่มเห็นหน่ออ่อนของกระบวนการเสื้อแดงเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว แต่ว่าพี่น้องครับอย่าไปกังวล การเกิดขึ้นของกระบวนการเสื้อแดงรอบใหม่นี้ ไม่ใช่เสื้อแดงที่มีอุดมการณ์เข้มข้นในการต่อต้านรัฐประหารเหมือนในอดีต แต่เป็นขบวนการเสื้อแดงที่รับจ้างนักการเมืองมาปั่นมาป่วนทางการเมืองเท่านั้นครับ อย่าไปให้คุณค่ากับประชาชนเหล่านั้น ผมเชื่อว่าขบวนการเสื้อแดงที่จะถูกปลุกระดมขึ้นมาใหม่ในช่วงที่คุณทักษิณติดคุกนี้ จะเป็นขบวนการเสื้อแดงที่ไม่มีอุดมการณ์ จะเป็นขบวนการเสื้อแดงที่ต้องเติม ATM ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขบวนการเสื้อแดงที่จะเกิดใหม่ ซึ่งผมคาดการณ์ว่าจะมีผู้นำขบวนการเสื้อแดงคนใหม่ ผมคาดนะครับ ไม่มีข้อมูลเชิงลึกแต่ผมมองพฤติกรรมวิเคราะห์จาก ภาวะแวดล้อมในพรรคเพื่อไทยแล้วผมเห็นตัวครับว่าจะมีใครออกมานะครับเพื่อที่จะเป็น แกนนำเสื้อแดงคนใหม่ แต่ผมฝากพี่อ้วนไปเลยครับว่าถ้าใช้นายคนนี้ ยังไม่ขอเอ่ยชื่อครับ ยังไม่ขอเอ่ยชื่อแต่ถ้าพี่น้องติดตามข่าวก็จะเห็นเราลางนะครับเราลางๆ ปรากฏกายขึ้นมาแล้ว เมื่อวันก่อนหน้าศาลก็ออกมาพูดแล้ว นะครับพี่น้องไปย้อนดูข่าวเอง คนคนนี้ครับพี่น้อง ไม่มีคุณค่าและไม่มีความสามารถที่จะนำคนเสื้อแดงได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นปรามาสไว้เลยว่าคุณจะปลุกกระแสเสื้อแดงขึ้นมาใหม่นั้น ไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้ประชาชนนะครับ ชาวชนบทโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือที่เคยเป็นถิ่นฐานขุมกำลังของพวกคุณ เขาตาสว่างแล้ว คนกว่า 80-90% ของคนที่เคยสนับสนุนคุณนั้นวันนี้เขาเห็นชาติ เห็นธาตุแท้ของ พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณแล้วครับพี่น้อง ทำไมผมถึงกล้าพูดเช่นนี้ขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่100ก็ได้ จากผลโพลที่นิด้าทำนั้นเป็นที่พิสูจน์ครับ ถึงแม้จะไม่มีการถามอย่างตรงไปตรงมาว่าขบวนการเสื้อแดงล่มสลายหรือยัง แต่ดูจากเปอร์เซ็นต์ของคน70กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เอาอุ๊งอิ๊งไม่เอาพรรคการเมืองไม่เอาเพื่อไทย มันก็ชัดเจนครับว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เอาคุณทักษิณไม่เอาระบอบทักษิณและเขาก็ไม่เอาพรรคการเมืองที่มีอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น คนเสื้อแดงที่คุณจะปลุกขึ้นมาใหม่มันจึงเป็นแค่คนหยิบมือเดียว ที่ไร้ซึ่งอุดมการณ์และจะอยู่ได้ก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยทรัพยากรคือเงินเท่านั้นครับ อันนี้ไม่ได้ปรามาสประชาชนนะครับแต่ต้องยอมรับว่าประชาชนส่วนหนึ่ง ยังหลงไหลได้ปลื้มเสพซึ่งสินจ้างรางวัล เป็นสิ่งที่ผมกล้าพูดว่ามีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งยังหวังแบบนั้น ก็ต้อง ให้พื้นที่เขาครับ เราไม่ดูถูกเขาแต่ว่าคนที่มาต่อสู้หรือมาแสดงตนนะครับเพื่อที่จะปกป้องคุณทักษิณแต่มาด้วยเงินพี่น้องครับ มันไม่ยั่งยืนและก็ไม่สามารถที่จะก่อกระแสให้สังคมส่วนใหญ่ยอมรับได้ครับ เพราะฉะนั้นฝันลมๆแรงๆของคุณทักษิณว่าถ้าออกจากคุกมา ก็จะมาเดินร่วมกับพี่น้องประชาชนมวลหมู่สมาชิกพรรคเพื่อไทยและพลพรรคของคนเสื้อแดงในการต่อสู้นะครับเพื่อนะครับทวงคืนความยุติธรรมนั้น จึงไม่สามารถสำเร็จอย่างแน่นอน พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ผมขอพูดไว้เลยนะครับวันนี้พวกคุณนะครับควรจะวางมือทางการเมืองได้แล้ว อย่าฝันลมแรงหรือหลอกตัวเองอีกเลย ว่าจะกลับมามีอำนาจอีก ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นและเราจะเห็นถึงความพยายามของระบอบทักษิณที่กำลังดิ้นเฮือกสุดท้าย พี่น้องครับ เราไม่หวั่นไหวใช่ไหมครับถ้าจะมีการเคลื่อนไหว วันก่อนเสื้อแดงหยิบมือเดียวที่หน้าสภานับได้แล้วไม่ถึง100 คน พี่น้องจำได้ไหมครับ เขามีประกาศทิ้งท้ายว่าสิ้นเดือนนี้เขาจะระดมมวลชนครั้งใหญ่ 500,000 คน ขอท้าเลยครับ เข็นช้างศึกออกมา 5,000 ทำได้ไหม คงทำได้ครับพี่น้องเพราะเงินเขาเยอะ แต่ถามว่ามาแล้วจะมาได้กี่ชั่วโมง คุณคงจะต้องควักทรัพยากรขนาดใหญ่มหึมาถ้าจะเอาอยู่ข้ามวันข้ามคืนครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลในสถานการณ์การเมืองวันนี้นะครับบรรยากาศการเมืองนอกสภานั้นอาจจะมีรูปการที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าไปกังวลอย่าไป ท้อถอยนะครับเรายืนอยู่บนฝ่ายที่ยึดธรรมะมีความถูกต้องนะครับยึดอยู่บนแนวทางประชาธิปไตยของประชาชนเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป พี่น้องครับมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับพี่น้อง นะครับวันนี้ เรารอการจัดตั้งรัฐบาล2 วันแล้วพี่น้องครับ ตามหลักหน้าตาครม.นะครับมันควรจะต้องออกมาและทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าลงมาทำงานได้แล้ว แต่วันนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี ยังไม่เบ็ดเสร็จเลยครับพี่น้อง มันสะท้อนถึงอะไร มันก็สะท้อนถึงการเมืองที่มารวมกันอยู่ทุกวันนี้ นะครับก็ยังเป็นการเมืองแบบเก่าๆ ต่อรองอำนาจต่อรองตำแหน่งต่อรองทรัพยากรที่จะไปคุมกรมกองต่างๆภาพเหล่านี้พี่น้องครับ เราจะฝากความหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ได้มากน้อยขนาดไหนเราต้องรอดูครับ ต้องรอดูแต่เราก็ไม่อยากจะติเรือทั้งโคลนหรือต้องออกไปรณรงค์ไม่ยอมรับทันที แต่พี่น้องก็อย่าไปคาดหวังอะไรมาก แต่ที่แน่ๆวันที่คุณได้รับโปรดเกล้า ก่อนแถลงนโยบาย วันที่คุณเดินเข้าทำเนียบ แต่งชุดขาวถ่ายรูปกัน พวกเราจะ ไปที่หน้าทำเนียบไปไหมครับพี่น้อง ไปเพื่อที่เราจะให้ตัวแทนของเรา เข้าไปพบคุณอนุทิน ถ้าคุณไม่เปิดทำเนียบ ต้อนรับตัวแทนของเราในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดินคปท.กองทัพธรรมสปปส.ถ้าคุณไม่อาจหาญไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า กับตัวแทนของเราเพื่อรับข้อเสนอ ที่ไม่ใช่ข้อเสนอที่เป็นผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและผลประโยชน์ของประชาชน คุณก็เป็นศัตรูของเราในวินาทีนั้นเลย อยากจะฝากเรียนท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินซึ่งวันนี้ได้รับโปรดเกล้าแล้ว แล้วคณะรัฐมนตรีชุดใหม่รวมถึงบรรดากุนซือทั้งหลาย วันที่ภาคประชาชนขอเข้าพบ อย่างน้อยให้เกียรติ ตัวแทนเรา10 หรือ 10 กว่าคน มีโอกาสเข้าไปพูดคุย เพื่อนำข้อเสนอของพี่น้องประชาชนซึ่งเราประกาศเจตนารมณ์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อที่จะนำเสนอแนะนำ เป็นพันธสัญญาว่าหากคุณเป็นรัฐบาลอาสามาเป็นตัวแทนของประชาชนนั้น คุณควรจะปฏิบัติเรื่องอะไรบ้างด้วยเงื่อนไขอะไร ซึ่งเงื่อนไขที่เราเสนอ ไม่ใช่เงื่อนไขที่คุณไม่สามารถทำได้ แต่เป็นเงื่อนไขที่มีความชอบธรรมมีเหตุมีผลและปกป้องประโยชน์ประเทศชาติปกป้องประโยชน์ประชาชนคุณทำได้ ขอแต่ว่าคุณจะอาจหาญและมีจิตวิญญาณเป็นนักการเมืองที่อ้างบอกว่าจะมาทำการเมืองให้ประชาชนจริงหรือไม่ ถ้าคุณปฏิเสธข้อเรียกร้องของเรา ก็แสดงว่าคุณก็ไม่ต่างกับนักการเมืองในระบอบทักษิณใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วัน เราจะวัดใจกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับของคุณอนุทิน เราหวังครับว่า เราหวังว่า จุด เส้นแบ่งตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน ถ้าคุณอนุทิน ยอมรับข้อเสนอและ ร่วมไม้ร่วมมือกับภาคประชาชน ในการที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เราพร้อมที่จะตบมือให้เขาเป็นวีรบุรุษของประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าเขาทำได้ เรายอม ที่จะ สนับสนุนและให้กำลังใจ แต่ถ้าเขาไม่ทำพี่น้องครับ หน้าที่เราภาคประชาชนก็ต้องตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแล้วมีการกระทำที่ทำลายอธิปไตย ทำลายผลประโยชน์ของประเทศชาติและทำลายประชาธิปไตย เราก็ไล่ลูกเดียวครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นภายในอาทิตย์หน้าไม่เกิน เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องเตรียมตัวไว้นะครับวันที่เราไปทำเนียบนะครับผมอยากจะเห็นมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคยร่วมอุดมการณ์กับเราที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มากันอีกครั้งหนึ่ง เหนื่อยกันอีกครั้งหนึ่ง เพียงไม่กี่ชั่วโมงครับ มากันให้เต็มทำเนียบรัฐบาล เต็มทำเนียบไม่ใช่อยู่ในทำเนียบนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะถูกจับกันอีก มายืนกันให้เต็มบนท้องถนนเราจะเริ่มจากชมัยเนี่ยแหละครับพี่น้องเมื่อคนล้นไปเนี่ยมันก็เป็นความชอบธรรม ที่เราจะไปยืนอยู่บนถนนพิษณุโลกและอ้อมไปทางสะพานมัฆวาน ถ้าคนของเรามากพอ ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องทำได้ครับ ถ้าพี่น้องเห็นความสำคัญว่า เราจะต้องปฏิบัติการนะครับ ทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งในนามภาคประชาชนเพราะฉะนั้นวิงวอนไว้ล่วงหน้าครับนัดหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวเราคอยดูแต่พรุ่งนี้แน่ๆไม่ต้องเอาไปเยอะ เอาแค่1,000 คนพอเพราะพื้นที่ปปช.มีพื้นที่ที่จะให้เราเคลื่อนไหวอยู่นิดหน่อยนะครับก็ฝากไว้พรุ่งนี้ 10 โมงเช้าเจอกันครับพี่น้องที่ปปช.ครับ